ขอกราบสวัสดีครับบรรดาท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้กลับมาพบในช่อง YouTube ของอาจารย์หม้ออีกแล้วนะครับ วันนี้ได้นำเอา พระสมเด็จวัดเกศไชโยพิมพ์9ชั้นนะครับ หูใบสีนะครับ พิมพ์9ชั้นหูใบสี สร้างไว้ เมื่อสมัยปีพ.ศ. 2407นะครับ2407 ประมาณนี้นะครับ สร้างไว้สมัยนั้นนะครับ เป็นพิมพ์7ชั้นหูใบสีเนื้อเก่ามากครับเก่า เก่าจริงๆนะครับสร้างไว้ไม่มากนะครับพระนี้ก็สร้างไว้เป็น อนุสรณ์เป็นที่ระลึกนะครับ พิมพ์9ชั้นมีน้อยมากนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ เบอร์โทรขึ้นที่หน้าจอนะครับเดี๋ยวจะขึ้นมานะครับด้านล่างนะครับ 0946204471 นะครับพิมพ์9ชั้นเนื้องดงามนะครับเนื้องดงาม ลงรักปิดทองเอาไว้นะครับ ดูครับดูด้านข้างนะดูการจับขอบข้าง ดูซุ้มแก้วนะครับ เก่ามากนะครับ เก่าจริงๆนะด้านข้างนะครับ นี่ด้านหลังนะครับ ด้านหลัง นี่นะครับมีภาพขยายภาพขึ้นมาขยายใหญ่ขึ้นมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันดูนะครับ ดูมวลสารนะครับเห็นชัดเจนนะครับ ด้านหลังนะครับ <coughs> นี่ด้านหลังนะครับ มีมวลสารแต่มวลสารไม่มากเท่าไหร่ไม่หนาเท่าไหร่นะครับ แต่เนื้อเก่านะครับ เก่ามากครับ ดูด้านหน้านะครับเดี๋ยวดูด้านหน้าขึ้นมานะครับก็เป็นพิมพ์7ชั้น หน้าอกตัววีนะครับ หูใบสีนะครับ สวยงดงามครับงดงามจริง ๆ พระองค์นี้ครับ สวยมากครับ ดูความเก่านะครับ ดูซุ้มแก้วนะครับ งดงาม ครับท่านใดสนใจนะครับ เบอร์โทรขึ้นที่หน้าจอขนาดนี้ติดต่อผมได้นะครับ เป็นพระแท้นะแท้100%ท่านน้อยคนท่านที่จะเห็นของสวยๆงามๆแบบนี้นะครับเป็นสิ่งงดงามนะครับ องค์นี้นะครับ เป็นพิมพ์9ชั้นนะครับ9ชั้นงดงามจริงๆ มีน้อยนะครับ มีน้อยมากครับ มีไม่มากเท่าไหร่นะครับผมเห็นไม่กี่เจ้านะครับ ที่มีอยู่นะครับ <coughs> มีอยู่ในมือเซียนใหญ่เท่านั้นนะครับมาอยู่กับผมหนึ่งองค์นะครับ ท่านใดสนใจนะครับ เบอร์ขึ้นที่หน้าจอนะครับ ติดต่อมาหลังไมค์ได้เลย 0946204471 นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมผมตลอดมา ถ้าท่านใดสนใจอยากจะได้เป็นเจ้าของนะโทรดักไมค์ได้เลยครับ ขอขอบพระคุณทุก